สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 4 เมษายน ปี 2566 เรามาดูผลบอลพรีเมียร์ลีก 2022-2023 นัดที่ 19 ของเมื่อคืนนี้ พร้อมอัปเดตตารางคะแนนณวันที่ 4 เมษายน ปี 2566 ค่ะ เมื่อคืนนี้มีการแข่งขันด้วยกันทั้งหมด 1 คู่ค่ะ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันเสมอกับไก่เดือยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ 1-1 ค่ะ ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 อาร์เซนอลแข่ง 29 นัดมี 72 คะแนน ที่ 2 แมนซิตี้แข่ง 28 นัดมี 64 คะแนน ที่ 3 นิวคาสเซิลยูไนเต็ดแข่ง 27 นัดมี 50 คะแนน ที่ 4 ท็อตแนมฮอสเปอร์แข่ง 29 นัดมี 50 คะแนน ที่ 5 แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแข่ง 27 นัดมี 50 คะแนน ที่ 6 ไบรตันแข่ง 26 นัดมี 43 คะแนน ที่ 7 เบรนท์ฟอร์ดแข่ง 28 นัดมี 43 คะแนน ที่ 8 ลิเวอร์พูลแข่ง 27 นัดมี 42 คะแนน ที่ 9 แอสตันวิลล่าแข่ง 28 นัดมี 41 คะแนน ที่ 10 ฟูแล่มแข่ง 28 นัดมี 39 คะแนน ที่ 11 เชลซีแข่ง 28 นัดมี 38 คะแนน ที่ 12 คริสตัลพาเลซแข่ง 29 นัดมี 30 คะแนน ที่ 13 วูล์ฟแฮมป์ตันแข่ง 29 นัดมี 28 คะแนน ที่ 14 เวสต์แฮมยูไนเต็ดแข่ง 27 นัดมี 27 คะแนน ที่ 15 เอเวอร์ตันแข่ง 29 นัดมี 27 คะแนน ที่ 16 นอตติงแฮมฟอเรสต์แข่ง 28 นัดมี 27 คะแนน ที่ 17 บอร์นมัธแข่ง 28 นัดมี 27 คะแนน ที่ 18 ลีดยูไนเต็ดแข่ง 28 นัดมี 26 คะแนน ที่ 19 เลสเตอร์ซิตี้แข่ง 28 นัดมี 25 คะแนน และลำดับสุดท้ายเซาท์แฮมป์ตันแข่ง 29 นัดมี 23 คะแนนค่ะ และทั้งหมดนี้คือผลบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ 2022-2023 นัดที่ 29 พร้อมอัปเดตตารางคะแนนล่าสุดณวันที่ 4 เมษายน ปี 2566 ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมและติดตามนะคะ พบกันใหม่ในสรุปผลบอลพรีเมียร์ลีกนัดที่ 29 ค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ